Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมชาวาม่านะท่านผู้ชมนะเออเป็น map ที่แบบทำอาหารให้กับเอ่อขายในกะกลางคืนนะท่านผู้ชมนะ
The gas station nearby.
เอ อแล้วก็เราอย่าไปขายให้กับคนแปลกหน้านะ เพราะ นั้นมันเป็นผีนะท่านผู้ชมนะ
Give me one shawarma, extra
ถ้าเราขายผิดให้กับคนแปลกหน้าหรือว่าคนที่แบบไม่คุ้นอย่างเงี้ยนะครับ
fifty.
เราโดนผีฆ่าได้เลยนะท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ลิงก์ map อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับคนดูนะโอเคอ่าพี่ดูก่อนอย่างหลักอย่างแรกเราก็ต้องมาเปิดเตาตรงนี้ก่อนนะครับนี่เห็นไหมเปิดเตาตรงนี้สวิตช์เนื้อเคบับเรานะครับ แล้วก็มาดูในกล้องก่อนนะครับว่าเขาเป็นคนไหมนี่เปิดอินฟราเรดนี่เห็นไหมนี่ผีนะพอเปิดอินฟราเรดปุ๊บเห็นไหมตัวหายพอปิดปุ๊บตัวอยู่ อันนี้ผีแน่นอนครับแล้วก็กดปิดร้านตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมจุดตรงนี้กดปิดเลย นี่เราได้เงินแล้วนะครับเราต้องอ่านข้อความมันด้วยนะอย่าลืมกดแปลเป็นภาษาไทย
You close right when I
คุณปิดร้านตอนนี้เหรอ
Great service.
ดีมากเลยนะ มันไปละคนดูอ่าฮะดีอันนี้เราก็จะไม่โดนผีฆ่านะท่านผู้ชมหวานเจี๊ยบ เพราะฉะนั้นอย่าขายให้ผิดคนนะไม่งั้นเราโดนผีฆ่าได้เลยนะครับน้องๆเราอาจจะตุยเย่ได้อาฮือมา รอดูลูกค้าคนต่อไปครับจะมาอาฟรีก็คือสวัสดีครับ
Hello again, one shawarma, please.
แต่ว่าหนึ่งชิ้นกรุณา
Weren't you here before?
โอเค
Before, yes, before.
ได้เลย ครับ
It tasted warm. I like
โอเคจ่ายเงินมาแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมุมขวามือบนนะครับแล้วเราก็มาเช็คกล้องนะอย่าลืมเช็คกล้องด้วยทุกครั้งนี่กดเปิดอินฟราเรดโอเคอันนี้ไม่มีรอยอะไรนะที่ผิดปกติโอเคถ้าไม่มีอะไรผิดปกติแล้วก็มาเอาแป้งนะครับมาลงตรงนี้ปั๊บเรียบร้อย
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
แล้วก็ซอสใส่ลงไป แล้วก็ชีสใส่ลงไป แล้วก็ผักใส่ลงไป แล้วก็เนื้อ เนื้อต้องมาเอาตรงนี้ อ่า นี่เนื้อต้องมากดตรงนี้นะครับ กด E ค้างไว้นะท่านผู้ชมนะหวานเจี๊ยบ หั่นเนื้อ หั่นเนื้อ เย่พยายามอย่าทำผิดพลาดนะถ้าผิดพลาดเราอาจจะตุยเย่ได้นะครับโอเคตรงนี้แล้วก็กลิ้งให้ลูกค้านะครับ ปึ๊บ โอ เคนี่คือของคุณครับเรียบร้อย
Here you go.
แจ๋วและเจ๋ง อบอุ่นขึ้นมาขอบคุณครับ
Just like before.
ใช่เหมือนเดิมเลย
Before.
ก่อนเอ๊ะ คุณทำไปแล้วหนึ่งชิ้นนี่
You already ordered I never finished it.
มันไม่ได้จบ เฮ้ย เราดูไม่ดีหรอว่ามันมีหน้าผีอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ยเนี่ยผมพลาดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้ถ้าพลาดปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ถ้ามันขึ้นมาเป็นรูปคนตัวใหญ่นี่เราคือเราเรา เราโดนมันฆ่าได้เลยนะ บ้า บ้าเอ้ย โอ้ยเมื่อกี้นี่เห็นอะไรวะแวบๆเนี่ยผี
One shawarma.
อาหารหนึ่งชิ้นโอเคลุง
And don't make it too greasy.
อย่าทำให้มัน เหนียวเกินไปล่ะ ผู้ผมเช็คไม่ดีหรอวะเมื่อกี้นี้
My doctor already nags me enough.
คุณหมอของฉันแทบจะทำร้ายร่างกายฉันพอสมควรแล้ว
Sure, that will be one hundred.
อ่าร้อยห้าสิบบาทครับ โอ้คนดูพี่พลาดแบบคนดูเจอผีเมื่อกี้นี้บ้าเอ้ย กดเปิดก่อนสิเปิดกล้องดูก่อน โอเคดูสองมุมเออลุงน่าจะปกติ รอบนี้ลุงน่าจะปกติคนดู อันเนี้ยผมพลาดหนึ่งรอบปุ๊บอันนี้มันขึ้นมาเลย ถ้าพลาดหลายรอบนี่จบเลยนะคนดูนะ มันกินเราได้นะ ผีมันกินตัวเราได้ โอเคเอาผักใส่เข้าไปครับ อ่ากลิ้งตรงนี้ปุ๊บ จริงๆตรงนี้เราเปิดลำโพงได้นะเปิดวิทยุดูได้ดูฟังได้ผมไม่ ใส่นะวิทยุโอเคเรียบร้อยครับลุงนี่คือของคุณนะลุง
Here you go. P H. Still warm at least.
ตัดไปครับลุง let's go เฮ้ โอเค รอดูต่อไป ฮ่าฮ่าฮ่า โคตรแจ๋วโคตรเจ๋ง ลูกค้าคนต่อมามาแล้วครับเอาอะไรดีพี่
Good evening, what would you like?
สวัสดีตอนเย็นนะคุณชอบกินอะไรหรือเปล่า
One shawarma.
อาหารหนึ่งชิ้นน่ะ โอเคธรรมดาร้อยห้าสิบบาทครับอยากได้อะไรเพิ่มไหมไม่มีอะไรเพิ่มเติมทำให้เร็วล่ะ
Regular Just make it fast.
อ่าร้อยห้าสิบ ครับ
That'll be one hundred fifty.
จ่ายมาแล้วโอเคดูก่อนสิดูกล้อง อ่ากดเปิดอินฟราเรดด้วย เดี๋ยวพลาดเหมือนรอบนั้นนะครับอันนี้หน้ามันปกติโอเค โอเคนี่ปกตินะครับอืม ทำให้มันกัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย แจ๋วแจ๋ว สามสิบอย่างแจ๋ว เรียบร้อย ปึ๊บ
Here's your shawarma.
นี่คือชาวมาม่าของคุณครับ
Good.
ดี บ๊ายบาย เย้ แม่งตอนนั้นเราพลาดได้ไงวะ What the heck What the heck bro เอาละ รอรอ ไหนลูกค้าเราจะเข้ามาอีกไหมคนดู รอดูครับ มาแล้วจ้า ลูกค้ามาอีกแล้ว แต่ว่าบ้านหนึ่งชิ้น
One shawarma.
ไม่ได้กินตั้งแต่อาหารตั้งแต่กลางวันแล้วแหละ ร้อยห้าสิบครับ
Alright, that will be one hundred fifty.
โอนมาได้เลย สวย กดดูครับ เฮ้ย โอ้โห ผี อันนี้ผีแน่นอนร้อยเปอร์คนดู ไม่มีพลาดครับได้เงินแล้วด้วย โดนบิดแล้วอย่างนี้ นี่ปิดใส่เลย อ่าฮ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 ่า อะไรหรอ จริงนี่คุณปิดประตูใส่ฉันอย่างนั้นเลยเหรอ
Seriously? Face,
ฉันกำลังหิวมาทั้งวัน
I all day.
อืม easy มันไปยัง แจ๋วแจ๋ว เฮ้เอ้ย บ้าเอ้ย อะไรวะน่ะ โอ้ไอตัวเมื่อกี้นี่มันมาอย่างนี้ได้ไงวะตกใจอีกแล้วกู เกมโคตรหลอนเลยคนดูระวังเล่นแล้วระวังตกใจนะครับ น้องๆ เฮ้ย
One shawarma.
อาหารหนึ่งชิ้น
Haven't eaten all day.
ไปแล้วประทานอาหารมาทั้งวันแล้ว โอเค ร้อยห้าสิบบาท
Alright, that will be one hundred fifty.
ครับ อ่าแจ๋วมาดูผ่านกล้องหน่อยละกัน ปั๊บ กดเปิดอินฟราเรดดูซินี่ปกติปกติไหมวะคนดู น่าจะปกตินะดูจากรอยดูจากทรงตัวละ อืมปกติปกติ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ คนดู อะไรนะ มันเคาะมันมีคนเคาะประตูอ่ะ โอเคแต่อันนี้น่าจะปกตินะมันแค่มันมีคนเคาะประตูเฉยไม่น่าไม่น่าจะมีอะไรไม่น่าจะเกี่ยวอะไร อ่ะทำให้มันแล้วกัน ออกชาวาม่าหนึ่งชิ้นโอเค <coughs> เอาเรื่อง ไม่น่าจะมีอะไรคนดู ชแวบ
Here.
นี่คือของคุณครับ
I know you farted in my food. You're lucky.
โชคดีแล้วที่ฉันกำลังหิว อ้าว กินอะไรน่ะ
Man, what is that smell?
ฮะ อะไรวะ อะไรอ่ะพี่ชาย เฮ้ย ผมหั่นเนื้อก่อน ไอ้เมื่อกี้นี้ปกตินะถ้าเราปิดเราถือว่าเราพลาดนะท่านผู้ชม มันแค่มีเสียงเคาะป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กเฉย อาจจะเอตัวเองมาอีกแล้วสวัสดีครับ
One shawarma, please.
ต้องการหนึ่งชิ้น
It's too cold.
เงียบบ้างเลยนะคืนนี้น่ะ
Alright, one hundred fifty, please make the payment.
ร้อยห้าสิบบาทครับ โอเคเรียบร้อย กดดูก่อนนี้ คนหรือเปล่าคนคนรอบนี้คนคนดู เนี่ยปกติมากเลยนะ โอเคชาวามาหนึ่งชิ้นไม่ค่อยมีใครเอาโซดาเพิ่มเลยนะ ใส่ลงไป เออใครมันมาเคาะนักหนาวะ ใครมันชอบมาเคาะวะคุณดู เดี๋ยวผมต้องออกไปดูแล้วรอบหน้า ชึบเรียบร้อย ร้อนแล้วพร้อมโอเคเรียบร้อยแล้วนะ
Hot and ready.
เรียบร้อยครับพี่
At least someone's awake.
ดับไฟแล้วปิดเตาย่าง ปิดเตาย่างนี่นี่มันมี quest มันบอกนะดับไฟปิดเตาย่างแล้วไปที่ป้ายรถเมล์ มีอะไรวะ ไปทำไมป้ายรถเมล์วะ ไปป้ายรถเมล์ทำไม นี่ไง นี่อะไรอ่ะในป้ายรถเมล์ เนี่ยผมมาแล้วนะ ดับไฟปิดเตาย่างปิดประตูแล้วไปยังป้ายรถเมล์นี่ไง ก็มาแล้วนี่ไง มาแล้วจ้า ไม่เห็นมีอะไรเลย อะไรอ่ะก็พี่มาแล้วนี่ไง มาแล้วครับแล้วไงต่อ อ๋อผมลืมปิดประตูเปล่าวะ แป๊บนึงไปปิดประตูย้อนกลับไปปิดประตูแป๊บวัดแต่ฮิก ลืมกดปิดประตู สำพอ เออต้องปิดประตูด้วยกดปิดประตูด้วยนะครับคุณดูปั๊บ ไปที่ป้ายรถเมล์ อีอี นี่ชาวาม่าร้านชาวาม่าโคตรตึง มาแล้ว แล้วไงต่อ นี่ไงมาแล้วนี่ไง แล้วให้ทำอะไร อ้าวคนดูพี่ก็มาแล้วนี่ไง โอเค ใช้เฉพาะเวลาผู้ตรวจสอบไปจากฉันแล้วความเสียหายอะไรวะ มันไงต่อครับพี่ ผมมาถึงแล้วนี่ไง อ้าว พอมาถึงแล้วไม่มีเห็นมีอะไรเลย ไอแมวนี่หรือเปล่าวะ เออกลับไปดีกว่าอย่างนั้นอะ กลับไปเปิดร้านต่อ อ๋อต้องปิดประตูนี่ด้วยหรือเปล่าประตูร้านหรือเปล่าคนดูว่าถ้าอย่างงี้พี่ก็ลืม เออ แล้วกดปิดประตูร้านด้วยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอไปเปิดเปิดรูปภาพเปิดถ่ายรูปก่อนนี้ นี่ อะไรมานั่นอะ นี่เปิดร้านขายอาหารดึกรอบดึก คนดูโคตรเท่ โคตรเจ๋งอ่ะ เออ เดี๋ยวเราเข้าไปนี่ก่อนนะทำตามที่มันบอกก่อนมันบอกว่าให้ปิดร้านนั่นแหละคนดูก็ทุกอย่างก็คือปิดเตาก่อนนะดับไฟเนี่ย เอาปิดปิดดับไฟอันนี้ก่อนไอ้ดับดับเตา แล้วก็ปิดร้าน แล้วก็ปิดไฟ แล้วก็ปิดอันนี้ แล้วก็ออกไปที่ป้ายรถเมล์ใช่ไหม ผมว่านะผมอาจจะข้ามขั้นตอนอะไรไปสักอย่างเมื่อกี้นี้ เย้นี่วันที่สองแจ๋วจัดแจ๋วจัดมาแล้วโอเค เป็นไงเจ๋งไหม มันต่อมานะครับเมื่อกี้นี้ไอ้ฝั่งนั้นมันจะเป็นเนื้อเรื่องนะไอ้เราเล่นได้แบบ everything jingle bell ได้ต่อเลยนะ เอาร้านครับทีนี้ ปึ๊บ แล้วก็กดปิดร้าน กดเปิดไฟ กูดบอย แล้วก็กดเปิดเตา แล้วก็กดเปิดร้าน Come on baby แง่จริงไหมโอเคนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว map ชาวาม่านะ ในอ่า Roblox นะครับเป็น map แบบขายเคบับขายอาหารให้กับคนทำงานกะดึกนะท่านผู้ชมนะก็ต้องระแวดระวังนะครับไอ้พวกที่แบบ เอ่อมีพิรุษนะ อย่างเช่นเอ่อกินแล้วไม่จ่ายไม่จ่ายเงินก่อนกินหรือว่าเป็นพวกแบบผีอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ามีรอยแผลอะไรพวกนี้นะฮะ อ่าเราก็สังเกตดูดีๆถ้าไม่ชอบมาพากลก็ไปปิดร้านได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่โค้กตัวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูหวานเจี๊ยบเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดเออ